สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเสี่ยตาเลี้ยงวันเกิดหลานสาวสุดซึ้งของขวัญครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้าเสี่ยตาปัญญาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวหลายภาพครอบครัวพร้อมหน้าวันเกิดน้องน้ำอุ่นหลานสาวคนโตของบ้านพร้อมคำอวยพรสุดซึ้งของคุณตาว่าเลี้ยงวันเกิดอบอุ่นแบบเด็กๆเด็กๆสนุกกันมากวันนี้วันเกิดน้ำอุ่นอายุแปดขวบละหลานคนโตของคุณตาคุณยายคุณตาตั้งใจวาดรูปให้สองรูปนะขอให้คุณพระคุ้มครองประทานพรอันมงคลให้มีแต่ความดีงามความเจริญเติบโตความสำเร็จตามที่น้ำอุ่นปรารถนาทุกประการนะด้วยความรักมากมายจากคุณตาคุณยายครับโดยมีแฟนคลับร่วมอวยพรวันเกิดน้องน้ำอุ่นรวมทั้งคุณแม่ลูกสามแหม่มคัทธิยาก็เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดน้องน้ำอุ่นด้วยว่าสุขสันต์วันเกิดเด็กหญิงน้ำอุ่นค่ะขอให้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจตลอดไปค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ